สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แก้วจะมาเล่าสาระดีๆให้ฟังนะคะ เมื่อเช้าพอตื่นขึ้นมาค่ะ ก็ทาง YouTube เขาก็มีอีเมลมาบอกนะคะ แก้วก็ยังแปลภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะ เป็นหน้าตาแปลกๆไปกว่าทุกวันนะคะ แก้วก็เลยเข้าไปดู เปิดคอมพิวเตอร์นะคะ เข้าไปดูหลังบ้าน เข้าไปทาง YouTube Studio นะคะ ถ้าเป็นหลังบ้านก็จะมันเป็นภาษาไทยจะเขียนว่าจัดการวิดีโอเนาะ พอเข้าไปค่ะ โอ้แทบเป็นลมเลยพี่น้อง คลิปทุกคลิปติดแดงเลยค่ะ ติดแดงทุกคลิป แต่เขาเขียนว่าไม่มีสิทธิ์และเป็นสีแดงนะคะ ตรงที่เปิดสร้างรายได้ที่เป็นตัวสร้างรายได้ตัว S จากเป็นสีเขียวใช่ไหม เขาจะเป็นกากบาทแดงแล้วบอกไม่มีสิทธิ์ แต่ไปดูตรงที่ว่าติดอะไรไหม ก็ขึ้นว่าไม่มี ไม่มีนะคะ คราวนี้ทำยังไงดี ตอนแรกเกือบจะลบคลิปไปแล้วค่ะพี่น้อง แต่คลิปบางคลิปของเราอะทำมาตั้งเยอะอะ แล้วมีคนดูเยอะด้วย แล้วเราจะทำยังไงดีคะ เกือบทุกคลิปของแก้วมีทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาวๆนะคะ มีประมาณเกือบพันคลิปรวมกันแล้วอะ โอ้โห ทำไงดี ทำไงดี คราวนี้เผอิญลองเข้าไปตรงข้อความนะคะ มันมีอยู่คลิปนึงเขียนว่า ดอกโป๊ยเซียนดอกจิ๋วเงี้ย เราก็ไปลบคำว่าดอกออกนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโป๊ยเซียนสวยสีสวยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าอีตรงแดงที่ว่าไม่มีสิทธิ์ขึ้นเป็นเขียวค่ะ คือเขาเปิดให้เรา คราวนี้ก็มารู้ละ อ๋อ ถ้าเป็นกรณีนี้นี่เราไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าคำบรรยายของเราหรือหัวข้อชื่อเรื่องของคลิปเราอ่ะ มันมีถ้อยคำที่แบบว่า คือทาง YouTube ระบบเขาอาจจะตรวจสอบเหมือนว่าเราอ่ะพูดไม่สุภาพ เป็นคำไม่สุภาพไม่เหมาะสม ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ คำว่าดอกนี่เป็นดอกไม้ของเราจะเป็นหมายถึงดอกไม้ เราก็เขียนว่าดอกชวนชม ดอกโป๊ยเซียนไงเนี่ย คือไม่ได้ คราวนี้แก้วก็เลยลอง ในเมื่อทราบอย่างนี้แล้วใช่ไหม ดีนะคะ ที่ไม่ลบคลิปไป ถ้าไม่งั้นนะเสียใจแย่เลยค่ะพี่น้อง รายได้ก็ได้น้อยนิดอยู่แล้วนะคะ ยังจะมาต้องสูญเสียคงจะไม่เหลืออะไรเงี้ย ก็เลยลองแก้ไปทีละคลิปทีละคลิปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ แก้ไปแล้วก็ลบคำที่เหมาะสมใส่เข้าไป หรือบางคำที่เราไม่เหมาะสมมีคลิปนึงก็เขียนว่าเขียดตะปาดเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ เขาไม่เข้าใจ เขาไม่รู้ภาษาเรา ก็เลยอธิบายไปบอกว่าคำว่าเขียดตะปาดเป็นชื่อเรียกของเขียดชนิดนี้ ที่ชอบอาศัยอยู่ในที่เย็นๆ แล้วขายาวๆ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ เป็นชื่อที่เรียกของ ของ เป็นชื่อเรียกพื้นบ้านทั่วไปของแต่ละภาคอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่คำที่ไม่สุภาพและไม่มีเจตนาจะกระทำที่ไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะ พอเราอันนี้ไปปุ๊บเราบันทึกนะคะ แก้ไขคำบรรยายแล้วก็ชื่อเรื่องของคลิป ปรากฏว่าเป็นเขียวเป็นเขียวหมดทุกอันเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ เจอเยอะมากค่ะ คือคลิปพวกนี้เปิดสร้างรายได้มานานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ระบบเขากำลังตรวจสอบนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆว่า ให้เข้าไปดูคลิปของตัวเองที่หลังบ้านนะคะ คนที่ใช้มือถือก็เข้าไปตรง YouTube Studio นะคะ เข้าไปดูค่ะ ตรงวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วเขาจะขึ้นแล้วเราก็จะไปแก้ตรงคำบรรยาย เขาจะมีให้แก้ไขคำบรรยายหรือหัวข้อ ก็ไปแก้ให้ถูกต้อง หรือก็อธิบายให้เขาฟังว่าชื่อนี้เป็นชื่อเรียกเฉพาะ คลิปหนึ่งก็คำว่าซิ่นไทยลื้อก็ไม่ได้นะคะ แก้วก็เลยบอกว่าซิ่นไทยลื้อเนี่ยอธิบายให้เขาฟังไปว่าเป็นชื่อเรียกซิ่นของท้องถิ่นที่บ้านแก้วเขาเรียกว่าซิ่นไทยลื้อ เขาก็เขียวให้นะคะ พอเราต้องบันทึกเขาก็จะเปิดให้เหมือนเดิม ไม่ได้ผิดอะไรร้ายแรง เพราะเราไม่ได้เจตนา และมันไม่ใช่คำที่ไม่สุภาพนะคะ แล้วคำว่าดอกหญ้าอย่างเงี้ย ดอกชวนชม มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ เขาก็จะขึ้นให้ก็ไปอธิบายว่าเราพูดถึงต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นชวนชม ดอกของเขามีกลิ่นหอม อะไรอย่างงี้ แล้วเขาเป็นไม้ประดับ แล้วเราก็บันทึกไป แล้วเราก็บอกว่าไม่ใช่คำไม่สุภาพนะ แล้วเราก็ไม่มีเจตนาที่จะทำการไม่เหมาะสม ทั้งคำบรรยายในคลิปนี้ คำพูดในคลิปนี้ และคำบรรยายในคลิปนี้ แก้วอธิบายไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดคำหยาบคายจริงๆนะคะ มันเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ แล้วอีกคลิปนึงก็เป็นซิ่นแพรปังลิ้น มีคำว่าลิ้นมั้งเขาก็ไม่ได้ไม่ให้เหมือนกัน แก้วก็อธิบายว่าซิ่นแพรปังลิ้นเนี่ยเป็นชื่อเรียกของผ้าถุงชนิดนี้ เป็นของคนจีน แล้วคำว่ากี่เพ้าก็ติดแดงเหมือนกัน ก็อธิบายไปว่ากี่เพ้าอ่ะเป็นชุดที่ผู้หญิงชาวจีนเขาใส่ในงานมงคล หรือในวันปีใหม่วันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอบันทึกไปก็เปิดสร้างรายได้เหมือนเดิมขึ้นเป็นเขียวนะคะ ตอนนี้แก้วก็ยังทยอยแก้ไขยังไม่หมดเลย แต่ก็มาบอกให้เพื่อนๆทราบก่อนค่ะ วันนี้ทั้งวันค่ะ คลิปแก้วตรงสร้างรายได้น่ะเป็นแดงหมด เขาบอกไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ แต่เขาก็ให้เราแก้ไขนะคะ ตอนแรกไม่รู้เลยว่าต้องแก้ไขยังไง ก็คือพอดีลองลบคำว่าดอกไปนะคะ ดอกไม้อะ แล้วดอกไม้สีทองก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องอธิบายว่าดอกไม้ชนิดนี้เขามีสีเหลืองงามเหมือนทอง บ้านเราก็เลยเรียกว่าสีเหลืองทอง ดอกไม้สีทองอะไรนี่ไม่ใช่คำหยาบ อธิบายไปเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่คลิปแก้วแต่ละคลิปอ่ะจะมีคำอธิบายอยู่ค่ะว่าคำว่าอันนี้นะคะไม่ใช่คำไม่สุภาพนะคะและไม่มีเจตนาทำการที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำว่าตำหรือยำเนี่ยคะตำมั่วนี่ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตำผลไม้เขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าแก้วดูแล้วคำอื่นมันไม่มีเลยแก้วก็เลยอธิบายไปบอกว่าตำผลไม้นี่คือเราเป็นเรียกเหมือนตำส้มตำหรือว่าคำว่าตำหรือยำนี่ก็คล้ายๆคำว่าสลัด ภาษาอังกฤษเขาเนาะสลัด SALAD อย่างเงี้ยเราก็อธิบายให้เขาไปก็แก้ไขได้นะคะเพื่อนๆอย่าตกใจอย่าด่วนลบคลิปนะคะถ้าเปิดมาเจอแบบนี้แก้วคิดว่าช่วงนี้ ทาง YouTube เขากำลังจัดระบบใหม่ ตามกฎใหม่เขาจะเช็ค คลิปของเราแต่ละคลิปทั้งคำบรรยายและคำพูด ถ้าเป็นอันไหนที่ดูเหมือนการที่ไม่สุภาพ หรือเป็นการกระทำการคำพูดที่ไม่เหมาะสมก็เขาก็จะแก้ไขให้เขาก็จะขึ้นเป็นว่าไม่มีสิทธิ์แล้วให้เราเข้าไปแก้ไขคำบรรยาย หรือคำพูดในคลิปนะคะแต่คำพูดในคลิปเราอาจจะแก้ไขไม่ได้เพราะเราอัดไปแล้วเราก็เขียนบอกอยู่ตรง คำบรรยายไปว่า คำพูดหรือคำบรรยายของคลิปนี้เป็นคำที่เป็นชื่อเรียกเฉพาะหรือคำบอกเล่าประโยคบอกเล่าการเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ย เป็นการที่ไม่ใช่คำไม่สุภาพเป็นอะไรที่เราไม่ได้เจตนาทำให้ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ลองบันทึกดูนะคะถ้า เราทำถูกต้องแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นเขียวแล้วขึ้นคำว่าเปิดเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้แรกๆแก้วเข้าใจค่ะพอเจออย่างนี้ทุกคนก็จะใจหายนะไม่ทราบว่าเพื่อนๆเจอแบบแก้วหรือเปล่านะคะแต่ของแก้วนี่เกือบทุกคลิปเลยเพราะส่วนมากจะมีคลิปแก้วจะมีดอกไม้มีผ้าซิ่นผ้าซิ่นนี่ก็จะชื่อแปลกๆคำว่าตีนจกก็ไม่ได้นะคะ แก้วก็เลย ลบคำว่า ตีนออกไปโทษนะคะไม่ใช่คำหยาบนะคะผ้าซิ่นตีนจกนี่เขาเป็นชื่อเฉพาะเขาต้องเรียกตีนจกอยู่แล้วนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกของเมืองแพร่อย่างเงี้ยของอุตรดิตถ์แต่ว่าระบบเขาไม่เข้าใจเนาะเขาเป็นฝรั่งใช่ไหมคะ เขาอาจจะไม่เข้าใจแก้วก็เลยตัดปัญหาลบไป ลบคำว่า ตอสระอีนอหนูออกไปนะคะเหลือแต่จกค่ะเพื่อตัดปัญหาก็ถือว่าผ่านเขียวนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพอเรียกไม่เรียกอย่างนั้นมันก็แปลกๆเนาะ แก้วก็ตอนแรกแก้วก็ไม่ได้อธิบายกับเขาไงว่ามันไม่ใช่คำว่าสุภาพนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคำว่าอะไรอีกเนาะคำว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็ไม่ได้นะคะต้องอธิบายว่า มันไม่ใช่คำที่ไม่สุภาพ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออะไรนะ คำว่าจากบ้านนาด้วยรักก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง เพราะต้องอธิบายบอกว่า เราอะ จากบ้านเราที่มีท้องทุ่งนามาเรารักบ้านเกิดเราใช่ไหมแต่เราก็ต้องจำเป็นมาทำงานในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คำที่ไม่สุภาพแล้วก็คำว่าน่ารักหรือของชอบนี่ก็ไม่ได้นะของแก้วในกรณีคลิปของแก้วนะคะแต่แก้วก็เลย ตัดออกไปคำว่ายำไข่เฉยๆก็ไม่ได้นะคะต้องมีคำว่ายำไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรอย่างนี้เนาะเพราะเขาอาจจะเข้าใจไปว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพที่จริงมันไม่ใช่นะคะ เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะคะคำบรรยายอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูหลังบ้านเพื่อนๆนะคะ แก้ไขด้วยค่ะอย่าเพิ่งลบนะเพื่อนใจเย็นๆเพราะว่า เราไม่ได้ผิดอะไรแค่คำบรรยายที่ระบบเขาไม่เข้าใจแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะรีบมาบอกเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงนะคะรักเพื่อนๆทุกๆคนค่ะเดี๋ยวแก้วก็จะต้องรีบไปแก้ไข คลิปของแก้วก่อนนะคะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แก้วไปไหว้พระที่วัดเกาะแก้วอ่ะที่แก้วบอกว่า ไปบนท่านไว้ว่าถ้าคลิปเราปังๆเฮงๆอะไรเงี้ยเป็นแสน คลิปจะไปแก้บนอันนี้ก็ไม่ได้ค่ะแก้วต้องลบออกก็เขียวนะคะแล้ว คำว่าที่ฮกลกซิ่วแก้วเขียนว่าเฮงปังรวยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะลบออกไปแล้วเขียนว่า อะไรนะคะขอให้โชคดีมีความสุขอะไรเงี้ยก็ได้ขึ้นมาเลยค่ะคืออาจจะเป็นเฉพาะของแก้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า เขา ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆค่ะ เกือบทุกคลิปเลยแก้วต้องแก้ไขคำบรรยายและ คำ ตัวที่เราแท็กอะค่ะบางครั้งมันเป็น คำว่าตับหวานก็ไม่ได้นะพี่น้อง ตับหวานนี่เป็นอาหารที่เรากินกันเนาะเป็นชื่ออาหารเขาก็ขึ้นให้ไม่ได้ เขาไม่ให้มีสิทธิ์เปิดรายได้แก้วก็เข้าไปอธิบายว่าตับหวานน่ะเป็นอาหารชนิดหนึ่งของเราเป็นคำเรียกชื่ออาหารไม่ใช่คำไม่สุภาพหรือคำที่ไม่เหมาะสมเงี้ยเขาก็ยอมนะคะพี่ยูเขามีเหตุผลนะคะระบบด้วยแต่เราต้องอธิบายนะคะบางทีเราเขียนไปแบบนั้นน่ะเขาไม่เข้าใจเขาก็นึกว่าเราพูดคำไม่สุภาพนะคะรักและเป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือ วิวทิวทัศน์ที่เขื่อนลำตะคองนะคะ สวยงามถนนวันนั้นที่ไปร้อยเอ็ดไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แก้วด้วยนะคะ รักกันน้อยๆรักกันนานๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เป็นห่วงเพื่อนๆ อย่าตกใจ อย่าตื่นตระหนกนะคะ ระบบเขากำลังทำงานให้เป็นไปตามความเรียบร้อยและอยากให้คลิปเราขาวสะอาดเนาะ รักเพื่อนๆทุกคน บรรยาย ภาพให้ดีๆนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ แต่คำพูดบางคำมันเป็นคำพูดภาษาไทยเราเนาะ เขาเรียกอย่างนั้น เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้แก้วยัง ไปเยี่ยมเพื่อนๆได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ที่เพื่อนมาหาแก้วเดี๋ยวจะตามไปนะคะ จะตามไปแอวบ้านทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ